เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็เดินทางอยู่ตลอดเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม CABAL Mobile อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โหทางบ้านขอกันเข้ามานะครับผมว่าพี่ไอชุดของพี่เนี่ยมันลงแจเขียวได้กี่เว็บนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ test เดี๋ยววันนี้มา test พร้อมกันก็แล้วกันนะครับผมว่าไอของแจกทาง จี เอ็ม เนี่ยลงแจเขียวได้กี่เว็บเดี๋ยวจะเอาแบบอาชีพใหม่เลยนะ Dark Mage แล้วก็ของแบบเดิมๆเลยเนาะประดงประดับไม่มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามา test พร้อมกันดีกว่าว่าจะลงได้กี่เว็บนะครับผมก่อนอื่นนะฮะเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผม add ไปเลยที่ ไลน์ แอท PowerPay มีแอดนำหน้าหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยทางด้านของเพจ Powerpay รับเติมเกมบันทึกลับสามก๊ก อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Apex Legends Seven Knights ทู นะครับผม My Hero Academia โต้หลัวต้าลู่สับยุทธวีนันจันทร์รวมถึงเกมใหม่ๆอย่างนิโนคุนิก็รับเติมเช่นกันนะครับผมเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ เกมท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็รับเติมเช่นกันเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมใครอยากเติมตอนไหนเวลาไหนได้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย Powerpay นะครับผมเปิดให้บริการในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้รับต่อจากใครใดๆทั้งสิ้น มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไม่โดน refund แน่นอนนะผู้ชมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะครับผมอย่าลืมนะฮะระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมีถึงแค่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเท่านั้นอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผม แล้วอ่าอีกอย่างหนึ่งเนาะโอ้โหเกือบลืมไปลืมไปได้ยังไงเนี่ยสำหรับใครที่อยากเติมเกม CABAL Mobile นะครับผม Power Gacha นะท่านผู้ชมนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะท่านผู้ชมส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดเกม Cabal มาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมรวมไปถึงของฟรีนะฮะแจกกันทุกเดือนทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวเชียวสามารถแอดไลน์ CABAL EXE ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับท่านผู้ชมอ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาทำการลงกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยคือผมไม่มี buff อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะตัวแบบตัวของมันเปล่าๆเลยนะครับผมนะไม่มี buff ของอาชีพอื่นๆแต่อย่างใดเนาะนี่ buff ไม่มีนะครับผมไม่มีหยวนไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมจะมาลงให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะลงไหวหรือเปล่านะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม กดท้าทายไปฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักหน่อยแล้วกันเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับผม มันจะได้แบบ ไม่เหงานะครับท่านผู้ชมมันจะได้ไม่เหงานะ ไหนว่า แบบนึงนะฮะ อ่านี่โอเค โอ้ damage ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมนะแรงอยู่นะ เอาวัวมากองครับผม โอ้โห เอ็ก พี นี่คือสี่ห้าแสนเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยเกือบหมดกองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวหลีเสียงก่อน เสียงเสียง อ่า โอเคเอาให้มันเบาๆหน่อยนะครับผมเสียงประกอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าได้ประมาณกี่เว็บเนาะ อ่าตอนนี้ได้มาสองเม็ดแล้วนะฮะ แปลงร่าง เดี๋ยวเคลียร์ไม่หมดนะครับผม โอ้ยังถือว่าโอเคนะยังถือว่าดูดได้อยู่นะ ผมลืมเปลี่ยนหูนะผู้ชม หูจริงๆก็เป็นหูแวมนะเนี่ย มา มาใส่หูเดฟลงดันเฉยเลย หมดไปเรื่อยๆครับผม อี เอ็ก พี ได้ทีสี่ห้าแสนเลยนะถ้าเพื่อนๆมากดคูณพันเนี่ยผมว่าเลเวลน่าจะไปเร็วร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบน่าจะขึ้นเร็วนะฮะ เพราะว่าอ่าวิดีโอที่แล้วผมลืมพูดถึงแจเขียวไปไง แล้วก็มีคนดูมาคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ยลองไปลงแจเขียวดิพี่ อี เอ็ก พี ขึ้นเร็วนะอะไรประมาณนี้เนาะผมก็เลยมาลองลงให้ดูว่าเออมันลงได้กี่เว็บนะครับผมถ้ามัน work ก็ลองกดคูณพันดูนะฮะ แล้วก็ขอบพระคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับผมที่อ่าเมนต์มาบอกกันเนาะว่าให้ลงดันนั้นดันนี้ อี พี จะได้ขึ้นเร็วๆนะครับผมนะจะได้เป็นข้อมูลให้กับอ่าเพื่อนๆมือใหม่ด้วยเนาะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราทำการ รีแบทนะครับผมนะรีแบทไปก่อน อ่าโอเค สิบวิครับผม ผมเอายาเกตเออโอเคอยู่ครับผมเอายาเกตมาอยู่ ยาเกตนี่ขาดไม่ได้เลยนะขาดปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ แปลงร่าง หัวต่อครับผมท่านผู้ชม ปักเสาก่อนปักเสา ปักได้ไหมเนี่ยโอ้ยปักไม่ได้ โอ้โหหกแสนนะผู้ชม ดู เอ็ก พี ด้านล่างนะขนาดไม่กดคูณนะเนี่ย เอ็ก พี ขึ้นแบบโอเคอยู่อะ อ่าสามสิบวิพอดีนะครับผมนะท่านผู้ชม เราก็นั่งรอ turn ต่อไปเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบวิครับผมระหว่างนี้ใครจะเต้นรอก็ได้นะใครที่ไม่ได้เอายาเกตมาก็เต้นรอก็ได้นะครับผมนะโอ้เนี่ยผมคิดเลยถ้าเกิดว่า ผมมาลงแล้วก็กดคูณพันนะโอ้สบายเลยนะท่านผู้ชม อี เอ็ก พี ขึ้นกระฉูดเลยฮะอันนี้คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไงมันก็เลยได้แค่แบบสี่แสนห้าแสนอะไรเงี้ยนะฮะยิ่งแบบอ่า turn สูงๆนะครับผมแล้วก็ wave สูงๆนะฮะมันยิ่งจะแบบดีกว่านี้นะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกับบอสกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าไหวไหมนะ โอ้ยผมไม่น่ารีบกดถึกเลยนะ ไอตัวนี้ผมยังเล่นไม่ชำนาญเลยนะขออภัยด้วยนะ คือผมยังไม่ชำนาญเลยว่าเอ้ยมันต้องกด skill ไหน skill ไหนอะไรเงี้ย skill ต่างๆคือแบบว่ายังเรียนรู้ไม่หมดนะครับผมมันเป็นอาชีพใหม่เนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นแบบประจำประจำอยู่ด้วยนะฮะ อ่าที่ได้ลองเล่นประจำก็คือตอนไปลงดันฟอร์ดลูน่าร้อยรอบนั่นแหละท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นเลยฮะไอฟอร์ดลูน่ามันก็ไม่ได้กด buff อะเนาะมันเป็นดันเล็กนะฮะดันใหญ่ๆอันนี้ยังไม่เคยลองเดี๋ยวลอง test ดูก่อนแล้วกันนะ อ่านี่ไง มีเจาะเกาะเพิ่มขึ้นมา โอ้ยืนชนบอสสบายเลยฮะท่านผู้ชม แทงบอสสบายเลยไม่ต้องหลบเลยฮะ สำหรับไอตัวไลแคนนะครับผมนะ ยืนตีสบายเลย โอ้เวลาก็น่าจะทันนะท่านผู้ชมนะเวลาน่าจะทันอยู่นะครับผม หมดไปเรื่อยๆครับผม โอ้ไม่ได้เว้ย หนึ่งนาทีท่านผู้ชม โอ้โหหายใจเกือบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อยครับผมโอ้บอสตายแล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่รีแบทนะเดี๋ยวรอไปเลยฮะสิบแปดวิ อ่าเดี๋ยวกดยาเกตก่อน ตรงนี้กดยาเกตรอ เจ็ดหก ห้าสี่ สองหนึ่งมาแล้วครับผม โอ้กองละสองแสนสามแสนอยู่นะถือว่าเอาเรื่องอยู่ท่านผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องว่ะมันแบบเลือดแบบไม่เคยถึงครึ่งหลอดเลยนะท่านผู้ชม มันเด้งทันนะเนี่ยขนาดเราไม่ได้ใส่หูแวมนะ แบทน่าจะรีทันกับเวลาพอดีนะครับผมนะอ่าโอเค อ่าเคลียร์ไม่หมดนะครับผมไม่เป็นไรนะ รอครับผมรอ turn ต่อไป เคลียร์ไม่หมดก็เกือบจะหมดนะครับผมถือว่าอ่าของแบบดีใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ สิบวิครับผม แปลงแบทรอไปเลยครับผมนี่ไอตัวออกนะครับผมมันตีแรง อุ้ยถือว่าโอเคอุ้ยแรงแรงแรงไปแรงไป อุ้ยออกออกไม่ค่อยไหววะท่านผู้ชม ลาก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  ลากลาก เอออย่างนี้โอเคอยู่ จริงๆถ้าเกิดว่าเราเอา buff ของอาชีพอื่นมามันจะไม่ลำบากอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็ถ้าเราไปเปลี่ยนแบบ หูเดฟเป็นหูแวมอ่ะมันจะไม่ลำบากขนาดนี้นะเนาะ เออเราต้องเราต้องเปลี่ยนว่ะ ผมพลาดเองผมพลาดเองครับผมผมเอาไอ้หูเดฟมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ยังโอเคครับผมยังพอยืนไหวอยู่ ยังพอยืนไหวอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวยังไงก็เปลี่ยนเป็น อ่าทางด้านของหูแวมเนาะแล้วก็ไปเอา buff มาผมคิดว่าน่าจะไหว ไม่งั้นก็ทับออร่านะครับผมทับออร่าก็น่าจะสบายกว่านี้ตอนนี้คือเราไม่ได้ทับออร่านะ เราใช้แบบว่าแบทสามอย่างเดียวเลยนะครับ อ่าหัวไปเรื่อยๆครับผม ไกลตายละ โอเค มาตรงนี้หน่อยลูกพ่อเออตรงนี้หน่อย โอ้โห เวลาช่วยชีวิต เกือบขิดแล้วไหมล่ะ เกือบขิดฮะเกือบขิด ถ้าเกิดว่าใครมีขนทองอ่าขนดำจากตัวรองอะไรเงี้ยก็เอามาใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็นั่นแหละครับผม ตามมีตามเกิดไป เดี๋ยวผมขออนุญาตทับออร่าเลยละกันนะท่านผู้ชมนะ อ่าขออนุญาตทับออเลยละกันนะ ลาก่อนลาก่อน โดนดอกเท่าไหร่เนี่ย มามาเดินมาจริงๆเขาให้เดินวนอย่างนี้นะผู้ชมนะเขาให้เดินวนอย่างนี้นะแล้วมันจะมากองกันอยู่ตรงนี้แต่คือของเรากลัวยืนไม่ไหวไงเมื่อกี้โดนไอตัวออกเข้าไปกลัวยืนไม่ไหวผมก็เลยผมก็เลยวาร์ปขึ้นข้างบนนะฮะ อ่าโอเค damage ตรงนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่ โอ้โห อี เอ็ก พี นี่ห้าแสนนะท่านผู้ชมนะ ถ้ากดคูณพันนี่ได้หลายล้านเลยอะ ดู เอ็ก พี ด้านล่างครับท่านผู้ชม ขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะ โอ้เอาเรื่องเว้ย ถ้าเกิดว่าใครมียากดยาก็ได้นะท่านผู้ชมนะไอ้พวกยาแบบ ยาเมจิกยานั่นยานี่อะไรเงี้ยกดได้นะครับผมนะกดเพิ่มเข้าไปได้ โอ้โหไม่น่าทันนะผู้ชม เรียบร้อยครับผม damage ไม่ถึงท่านผู้ชม damage ไม่ถึงครับผมขออภัยด้วยมันถึง turn ไอตัว อ่าตัวลาวานะครับผมนะไอตัวลาวาเมื่อกี้แหละแล้วก็ไม่ไหวแล้วครับผม damage ไม่ถึงเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนของเอาเองก็แล้วกันเนาะไอพวกผ้าคลุมอย่างเงี้ยจะไปเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมอ่าเสกก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะลงเก็บเลเวลก็ไปเพิ่มของที่มันเป็น Attack เนาะอะไรที่มันเป็น Attack Magic Amp อะไรเงี้ยเอามาใส่เพิ่มผมคิดว่าผ่านนะเพราะว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยน่าจะเปลี่ยนของได้ได้เยอะกว่าผมเนาะแต่อันนี้คือแนะนำสำหรับมือใหม่ไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าคนที่แบบเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหอันนั้นอะหายห่วงครับผมเขามีขนทองเขามีทาริสเขามีคอเนาะเขามีของหลายๆอย่างที่สามารถเอามาใส่ให้กับตัวไก่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่น่าห่วงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่แล้วก็สายฟรีที่เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือมันมันไปไหวแค่นี้จริงๆนะครับผมนะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาลองลงให้ดูแล้วเนาะยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับผม นี่เลยฮะ Power Gacha นั่นเองนะผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะฮะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม